โทษด้วยน้ำมันดิบและขนนกสำหรับผู้ที่ได้รับการตัดสินให้ลงโทษรูปแบบนี้อันดับแรกนักโทษคนนั้นจะโดนแก้ผ้าออกและพวกเขาก็จะทำการราดน้ำมันดิบลงไปที่หัวของนักโทษเพื่อให้ตัวของนักโทษนั้นเหนียวจากนั้นก็เอาขนนกโปรยใส่ตัวนักโทษและตัวนักโทษก็จะเต็มไปด้วยน้ำมันดิบและขนนกต่อมาก็ได้ให้ผู้คนมาล้อมรอบนักโทษเอาไว้และรุมปาหินใส่ถ้าผู้พิพากษาหรือว่าผู้คุมเห็นว่าใครไม่ปาหินแล้วก็คนคนนั้นจะโดนโทษไปด้วยซึ่งโทษที่จะโดนอาจจะเป็นในรูปแบบค่าปรับหรืออื่นๆส่วนนักโทษที่โดนรุมปาหินใส่ถ้าเขารอดจากเหตุการณ์นี้โดยที่ไม่ตายเขาก็จะไม่ต้องรับโทษอีกซึ่งวิธีการราดน้ำมันดิบและโปรยขนนกใส่นี้หลายร้อยปีต่อมาก็ยังถูกใช้อยู่แต่ก็มีเปลี่ยนวิธีการบ้างเช่นราดน้ำมันโปรยขนนกจากนั้นก็เอาน้ำร้อนลวกตัวเอากรอกปากหรือไม่ก็แขวนคอเลยเบาหน่อยก็อาจจะแค่เอาน้ำมันดิบราดตัวแล้วเอาขนนกโปรยเพื่อให้คนคนนั้นอับอายแต่ถึงยังไงในยุคสมัยของไวกิ้งก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีลงโทษที่โหดเอาเรื่องการลงโทษรูปแบบต่อมาคือการให้ตกเป็นทาสสำหรับในดินแดนของไวกิ้งการถูกจับเป็นเชลยในสงครามหรือแม้กระทั่งอาชญากรในบ้านเมืองหรือจะเป็นผู้ที่ติดหนี้แล้วไม่มีเงินใช้หนี้จนต้องมาเป็นทาสซึ่งทาสถือว่าเป็นสินค้าทางเศรษฐกิจสำคัญของชาวไวกิ้งในตอนนั้นเลยถึงขนาดมีเครือข่ายการค้าทาสเกิดขึ้นยาวเหยียดซึ่งการเป็นทาสมักถูกใช้ในบทลงโทษสำหรับความผิดต่างๆภายในประเทศของไวกิ้งยกตัวอย่างเช่นผู้หญิงคนหนึ่งหากถูกตัดสินว่ามีความผิดในฐานะของการลักทรัพย์เธออาจจะถูกบังคับให้ตกเป็นทาสด้วยทางกฎหมายของไวกิ้งแต่หลายๆคนอาจจะมองว่าการตกเป็นทาสอาจจะไม่แย่สักเท่าไหร่แต่นั่นมันใช้ไม่ได้กับชาวไวกิ้งเพราะทาสที่เกิดจากหนี้หรือเกิดจากคดีอาชญากรพวกเขาจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยซึ่งเจ้านายจะสามารถเฆี่ยนตีทุบตีทำอะไรกับทาสคนนั้นก็ได้โดยที่ทางเจ้านายไม่ต้องรับโทษอะไรทั้งสิ้นจะหนีก็โดนฆ่าจะอยู่ก็โดนตีแบบไม่มีสาเหตุหากถูกตัดสินว่าให้เป็นทาสแล้วก็เรียกได้ว่าแทบจะตกนรกทั้งเป็นกันเลยทีเดียวการลงโทษต่อมาการลงโทษด้วยความร้อนสำหรับการลงโทษรูปแบบนี้นักโทษหรือว่าผู้กระทำความผิดบางทีพวกเขาอาจจะถูกบังคับให้เอามือจุ่มลงไปในน้ำร้อนเดือดๆหรือไม่ก็ในน้ำมันหรือแม้กระทั่งบังคับให้เดินผ่านที่ที่ร้อนจัดหรือแม้กระทั่งเดินผ่านกองไฟซึ่งพวกเขาก็มีความเชื่อว่าหากคนคนนั้นที่รับบททดสอบนี้แล้วพวกเขายังรอดชีวิตคนเหล่านี้ก็จะถือว่าพวกเขาพ้นผิดเพราะพวกเขาสามารถรอดมาได้เพราะพระเจ้าช่วยแต่ถ้าพวกเขาตายระหว่างการลงโทษนั่นก็หมายความว่าพวกเขามีความผิดจริงและนี่ก็เป็นความเชื่อของคนในยุคนั้นครับสำหรับบทลงโทษต่อมานั่นก็คือการตัดแขนขาในยุคของไวกิ้งก็จะมีเจ้านายและทาสในบางครั้งเจ้านายก็จะทำการทุบตีทาสอยู่บ่อยครั้งและแน่นอนเจ้านายนั้นไม่ต้องรับผิดทาสของเขาเขาจะทำอะไรก็ได้ส่วนในฝั่งของทาสก็มีแต่จะต้องทนและนั่นแหละความอดทนของคนนั้นมีจำกัดบางครั้งทาสก็อาจจะคิดฆ่าเจ้านายได้เช่นกันซึ่งก็มีเคสกรณีตัวอย่างทาสได้ทำการฆ่าเจ้านายเพราะว่าเจ้านายนั้นทารุณเขามากเกินไปและทาสก็พยายามวิ่งหนีเมื่อไรก็ตามที่ทาสคนนั้นถูกจับได้แล้วก็เขาจะโดนตัดแขนตัดขาและอนุญาตให้มีชีวิตอยู่ต่อได้โดยชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาต้องคลานไปรอบๆเมืองเพื่อเป็นการเตือนใจให้ชาวบ้านและทาสคนอื่นอย่าคิดทำแบบเขาแต่ถ้านี่ยังโหดไม่พอแล้วก็เราลองไปดูบทลงโทษต่อไปกันเลยครับ และนี่คือบทลงโทษที่สยองและทรมานที่สุดสำหรับชาวไวกิ้งจนนักประวัติศาสตร์ของโลกนั้นไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่มันเคยเกิดขึ้นจริงการลงโทษนี้จะถูกเรียกว่าอินทรีสีเลือดหรือว่าอินทรีแดงเลือดสำหรับใครก็ตามที่โดนตัดสินและโดนบทลงโทษนี้แล้วก็ตัวเขาจะถูกนำร่างมายังจุดที่กำหนดจากนั้นก็ทำการหักกระดูกซี่โครงและกระดูกสันหลังนำมาทำให้เป็นลักษณะคล้ายๆปีกและหลังจากนั้นก็ดึงปอดของเหยื่อออกมาจากแผ่นหลังให้ดูคล้ายกับนกอินทรีซึ่งบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดของพิธีกรรมอินทรีเลือดเกิดขึ้นภายในปีคศ876เมื่อกษัตริย์แห่งนอร์ทัมเบียได้จับตัวผู้นำของไวกิ้งเขามีชื่อว่าแร็กนาและประหารเขาโดยการโยนลงไปในดงงูต่อมาลูกชายของแร็กนาได้เกิดความแค้นต่อกษัตริย์คนนี้มากเขาได้รวมกำลังไพร่พลจากนั้นก็ได้บุกเข้าไปที่อังกฤษเพื่อแก้แค้นให้กับคนที่ฆ่าพ่อของเขาเขาได้บุกเข้าไปจนสามารถชนะศึกได้จากนั้นก็ได้จับคนที่ฆ่าพ่อของเขามาและเตรียมทำพิธีกรรมอินทรีเลือดจัดการทรมานเตรียมสถานที่และเริ่มดำเนินการทันทีหลังจากที่ทำการผ่าหลังดึงกระดูกซี่โครงจากนั้นก็เอาแผ่นหลังมาทำเป็นปีกแล้วก็จะจับเหยื่อมัดไว้ระหว่างต้นไม้สองต้นและขึงไว้อย่างนั้นเพื่อเป็นการประจานซึ่งการทรมานแบบอินทรีเลือดยังเป็นที่ถกเถียงในประวัติศาสตร์นะครับว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงไหมก็เนื่องมาจากความโหดของการทรมานและเชื่อกันว่าตลอดการทรมานนั้นเหยื่อยังมีชีวิตอยู่พร้อมกับมีบันทึกว่าเหล่าไวกิ้งทำการราดเกลือลงไปในแผลของเหยื่อเพื่อให้เหยื่อทรมานมากขึ้นซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีการลงรายละเอียดแน่ชัดว่าวิธีการทรมานนี้มันมีอยู่จริงในโลกไหมซึ่งมันโหดเหี้ยมเกินไปถ้ามันมีอยู่จริงก็แปลว่าชาวไวกิ้งใช้วิธีนี้ในการแก้แค้นคนที่ฆ่าพ่อของพวกเขา